ฝนยังแรงไม่เลิก ตกอีกสามวัน ไทยตอนบนเตรียมรับมืออากาศแปรปรวน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมาถึงวันสุดท้ายของเดือนที่ สิบเอ็ด ของปีนี้แล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายท่านประสบความสำเร็จในชีวิต แต่หลายท่านยังคงต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ปัจจุบันหลายจังหวัดหลายพื้นที่ยังคงเกิดอุทกภัยน้ำท่วมขัง ระดับน้ำที่ค่อนข้างสูง และยังไม่มีทีท่าว่าระดับน้ำจะลดน้อยลง เนื่องจากยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่อง หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง แนวโน้มฝนชุดใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงไหน ลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในวันนี้ ส่งผลทำให้หลายพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีลมหนาวพัดแรง พ่อแม่พี่น้องหลายท่านเริ่มค้นเสื้อกันหนาวออกมาใส่กันบ้างแล้ว ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าและมีลมหนาวพัดปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นตั้งแต่ช่วงเช้ากันในหลายพื้นที่ ส่วนใครที่ชื่นชอบอากาศหนาวถึงหนาวจัดให้เดินทางไปสัมผัสได้บริเวณยอดดอยและยอดภูเลยค่ะ ช่วงนี้ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดให้ได้สัมผัส เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราในวันนี้ แต่อย่างไรก็ดีในวันพรุ่งนี้จะเริ่มอ่อนกำลังลง ส่วนลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ในวันนี้เคลื่อนตัวมาสู่บริเวณช่องแคบมะละกา และจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันในระยะถัดไป จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคโดยเฉพาะฝั่งทางด้านทิศตะวันออกที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ณปัจจุบันเกิดสถานการณ์อุทกภัยแล้วในแปดจังหวัดได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมีพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบและความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้แล้วมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ครัวเรือนโดยมีผู้เสียชีวิต เก้า รายแอดมินและทีมงานขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้และขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการในพื้นที่เร่งเข้าให้การช่วยเหลือนำเรือและเครื่องจักรกลต่างๆเข้าไปแก้ไขสถานการณ์อีกทั้งจัดชุดช่วยเหลือปรุงอาหารส่งอาหารไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยและตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวมากกว่า สองร้อย แห่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้แก่พ่อแม่พี่น้องในระยะนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือสามารถโทรติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเร่งเข้าให้การช่วยเหลือโดยด่วนสืบเนื่องจากลักษณะอากาศดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่หนาวเย็นลงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ ระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนบริเวณภาคใต้หลายพื้นที่ยังคงประสบอุทกภัย และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามเฝ้าระวังอันตราย และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มและน้ำล้นตลิ่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะอ่อนกำลังลง ส่งผลให้อุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้นเล็กน้อยก่อนในช่วงแรก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้ชื่นฉ่ำ ลมหนาวพัดด้วยกำลังอ่อนลงส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศอุ่นขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นที่ได้สัมผัสในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ลมหนาวเริ่มพัดเบาลง แสงแดดจากดวงอาทิตย์อาจส่งผลทำให้ในช่วงกลางวันกลับมามีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวอีกครั้ง ส่วนบริเวณภาคใต้แม้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังอ่อนลง แต่เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นใหม่บริเวณทะเลจีนใต้อีกหนึ่งลูก เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกเล็กๆ อาจส่งผลทำให้ลมมรสุมพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง แต่อย่างไรก็ดี ภาพรวมพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะลดน้อยลงกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่บริเวณตอนล่างของภาคตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส ส่วนบริเวณตอนกลางของภาคการกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลง มีฝนฟ้าคะนองในระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง ซึ่งฝนชุดนี้อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับชุดก่อนหน้านี้ คาดว่าลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม โดยจะมีลักษณะของฝนที่ตกหนักสลับกันไปในบางพื้นที่ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพื้นที่สีเหลืองเข้มกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่ง ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง จะส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวๆ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคม หลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป อาจส่งผลทำให้ในช่วงแรกบริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคกลางยังคงไม่มีฝนนะคะ หรืออาจมีเพียงได้แค่กลุ่มฝนเล็กน้อยเข้าปกคลุมเท่านั้น หลังจากนั้นอุณหภูมิจะกลับมาลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูจะกลับมามีอากาศหนาวถึงหนาวจัด คาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม ส่วนบริเวณภาคใต้เมื่อลมหนาวเริ่มพัดด้วยกำลังแรงนั่นจะส่งผลทำให้ลมมรสุมกลับมามีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย อาจจะทำให้บริเวณภาคใต้กลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งตั้งแต่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียว จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน จากสาเหตุปัจจัยหลัก คืออิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงบ้างในบางช่วง และจะแผ่อิทธิพลลงมาระลอกใหม่ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนั่นเอง หวังว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ